สนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งอยู่คู่ครัวไทยมากกว่า หกสิบ ปี เบลลักซ์ปารีสคาเวียฟินครีม กลับเข้าสู่รายการแฉ วันนี้เราย้อนเรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่งที่เป็นขวัญใจวัยรุ่น กวิน ปุ้มปุ้ย ที่ตอบคำถามพิธีกรเราได้แซ่บถึงใจ จนคนแห่แชร์ในโลกโซเชียลกันมาก เราไปย้อนดูจุดเริ่มต้นของความรักของทั้งคู่ได้เลยครับ
จนวันหนึ่งกวินก็เป็นศิลปินที่คนรู้จัก อ่ะต้องรู้จักหนูก็ต้องรู้จักเพราะเป็นรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกับหนูรู้จักเขาไหมตอนที่
รู้รู้จักแล้วก็ครั้งครั้งแรกที่ปุ้ยเห็นกวินปุ้ยถามว่าเด็กแว้นที่ไหนว่ามันมานั่งร้องเพลงไอ้สองคนแห้งๆอยู่ในทีวีอ่ะ
รู้จัก ไม่ไม่คือวงเขาอ่ะจะเป็นวงแบบ กามิกาเซ่ค่ะแบบว่าเคป๊อป
เออ
อ่า
นิดนึงใส่รองเท้าผ้าใบใหญ่ๆแบบเต้นเยอะๆ
เออเออ
เออ
แต่คือด้วยความที่หนูเป็นเด็กแบบเด็กช่างเรียนเทคนิคอ่ะหนูจะฟังพวกแบบ
เออ
คาราบาว
เพลงร็อก
โอ้
อ๋อ
อ๋อเหรอ
หล่อนฟังคารา
เพื่อชีวิต
โอ้
ฟังแบบ
โอ้คนละแนวเลยเนาะ
คนละแนวเลยอ่ะเออ
อะไรอย่างเงี้ย
หล่อนมีแต่เพื่อนเป็นกระเทยใช่ไหม
จะมีเพื่อนกระเทยแล้วก็เพื่อนผู้ชายซะส่วนใหญ่
ใช่ไหม
ค่ะเลยห้าว
เออ
คนอย่างหล่อนจะต้องอยู่แต่กับกระเทยเยอะเนี่ยถึงเป็นอย่างเงี้ยจริงๆใช่ไหม
ห้าว เออ
ใช่ก็หนูก็เดินอยู่ในกลุ่มก็เป็นตุ๊ดหัวโปกนั่นแหละค่ะเวลาเดินคนก็
อืม
เขาคิดว่าเป็นกระเทยเงี้ยเหรอ
จะไม่คิดว่าเป็นผู้หญิง
เออ
เออ
ใช่
ครั้งหนึ่งกวินก็ถือว่าเป็นอ่ะเป็นดาราแหละ
เออ
ตอนนั้นก็ดังนะถ้าย้อนกลับไปอ่ะอืม
ดารา คุณไปเจอเขาในไอจีได้ยังไง
คือจริงๆผมก็ search อยู่ใน ไอ จี อยู่เป็นประจำอยู่แล้วก็จะ swipe ขึ้นลงใช่ใช่พี่ก็
search หาผู้หญิงเหรอ อืม ว่าจะ follow ใครว่าจะไป direct message กับใคร
ใช่ว่าจะดู คนไหนสวยคนไหนเซ็กซี่คนไหนตรงสเปคอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า อืม
แล้วก็จะชอบทักเข้าไป
อืมทุกคนเลยเหรอเราทักทุกคนเลยเหรอ
อ๋อมันก็ก็ชอบ direct เหรอ
ใช่ใช่ใช่จะ direct สมัยก่อนมันจะเป็น บี บี ก่อนใช่ไหมแล้วเราก็จะค่อยมี
เออ
ไอ จี พอมันเริ่มมี ไอ จี โซเชียลมีเดียสามารถไปได้เร็วมาก
เออเออ
ไฮไฟก่อนเว้ย
ไฮไฟก่อนเออใช่
เออ
ไอ้นี่ไม่ทันไฮไฟ
แต่ไฮไฟมัน
ทันไหม
ไม่ทัน
เพราะมันต้องรุ่นพวกเราใช่ไหม
ไฮไฟแล้วค่อยมาบีบี
เออเหรอ
ไฮไฟแล้วเฟซบุ๊ก
ไฮไฟบี
เฟซบุ๊ก
บี Facebook แต่ไอ
เออ
จี ตอนช่วงแรก ๆ เลยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราสามารถส่งข้อความไปได้
อืม ใช
เออ่
ใช่เราก็เลยเริ่มจากจากจุดนั้นที่มันจะคล้ายๆ Tinder เนอะแต่มัน
อืม เอาไม่ต้องอธิบายเยอะเรามันคล้ายอะไรเอาไปว่าเราเอา
สรุปว่าอีกวิน
อ่าอ่า
กูรู้แล้วล่ะดาราปกตินะเขาจะถามว่า direct message กันหรือเปล่าเล่นแอปหรือเปล่า
เออ เออ
อีกวินบอกอ๋อมันก็คล้ายๆแสดงว่ามึงเป็นเป็นเซียนเซียนแอป
ทำทุกอย่าง
ไม่ไม่
เลย
แสดงว่าอ่ะแสดงว่าเมื่อก่อนเปิด ไอ จี มาก็จะดูแต่ว่าเอ้ยมีใครสวยๆบ้างอย่างเงี้ยเหรอ
คือคือคนคนที่ผมชอบผมจะติดตามและยิ่งถ้าผมโสดเนี่ยผมจะติดตามคนที่ผมชอบแบบเยอะๆหน่อย
อืม เยอะเลย
อืม
ใช่แล้วก็พอเราเป็นแฟนกับคนคนหนึ่งเราก็อาจจะต้องเลิกติดตามผู้หญิงหลายๆคนที่เราตามไปแล้วก็ค่อยๆแบบวนลูปเป็นอย่างเงี้ยจนถึงเรามาเจอปุ้ยแล้วเราเราก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
เฮ้ยเราอยากจีบผู้หญิงคนนี้แล้วเราอยากหยุดที่คนนี้
ได้แฟนจากไอจีมากี่คนแล้วก่อนปุ้ยอ่ะ
ไม่อ่า เปลี่ยนคำ
คำถามมันอาจจะไอ้ปุ้ยฉันถามมันนะ ได้กินมากี่คนแล้วจากการไดเรกอะ
ไม่
เออ
เฮ้ยไม่ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ข้อความแรกที่ส่งไปหาปุ้ยคือส่งคำว่าอะไร
ฮะ
Sexy baby
เดี๋ยวนะไม่รู้จักกันมาก่อน
ไม่รู้จักกัน
ไอข้อความมันไม่เท่าไหร่พี่
ครับ
คือแคปรูปคือปุ้ยแบบรีวิวเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยบิกินี่แคปรูปที่แบบนะ
อ่า
ใส่บิกินี่เหรอ
เห็น ใช่เห็นร่องนิดนึงแคปรูปปุ้ยเองส่งมาให้ปุ้ยแล้วบอก sexy baby
แล้วตอนนั้นเรากลัวไหมกลัวไหม
ไม่
ตอนนั้นอ่านแล้วแบบอะไรของ อะไรวะ
แสดงว่าก็มีผู้ชายทำอย่างนี้กับหนูเยอะเหมือนกัน
มีแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบต่างประเทศไปเลยเขาจะไม่ใช่คนไทยหรือคนในวงการไงคะ
อ่า
เออ
ก็แบบมั่นใจมากเกินไงแบบเด็กวัยรุ่นที่แบบเพิ่งเพิ่งได้เป็นดาราแล้วมันก็กำลังจะมามันก็เลยแบบพิมพ์ไปว่าโอ้โห sexy baby ก็พูดตรงๆไปเลยอ่ะ
เออ
อ่า
ไม่อ้อมค้อมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาตอบกลับมาไหม
อืม
ไม่ตอบ
หนูปุ้ยก็หนูก็ไม่ตอบกลับเข้ามาเลย
ไม่ตอบค่ะตอนนั้นคือคนทักเยอะ
โอ
เออ
อ๋อ้ก็เลยไม่
เอาสิ
ตอน
ตอบ
ลืมลืม
นั้นคนทักเยอะ
ได้เข้าไปดูโปรไฟล์เขาไหมว่าเขาเป็นใคร
เข้าไปดูก็เห็นแล้วก็กดออก
เออ
อืม
กดออกเลย
ค่ะก็ไม่ได้
เห็นปุ๊บก็ไม่ประทับใจตั้งแต่แรกเลย
ก็ไม่ใช่ไม่ประทับใจแต่เฉยๆอะค่ะไม่ไม่ชอบแล้วก็ไม่ได้เกลียดแต่เฉยๆ
อืม อืม
ตอนนั้นแสดงว่ามีผู้ชายดีๆอยู่ในชีวิตหนูอยู่เยอะ
ก็ไม่ดีค่ะแต่แค่เป็นผู้ชายก็ดีแล้ว
เธอ
โอเคโอเค
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว
ใจเย็นพี่มดดำ
ฉันชอบเขา
พี่มดดำอึ้งเลยอ่ะ
คุณปุ้ยดีมาก
แล้วยังไงต่อแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะหนู การที่มีชะนีอย่างเงี้ยอยู่บนโลกกระเทยอย่างกูจะมีที่ยืนบนโลกไหม แค่เป็นผู้ชายก็ดีแล้ว
ค่ะ
ผู้ชายในอุดมคติของเรามันจะต้องรวยไหม
ไม่ชอบคนรวยค่ะ
อ้าวทำไมล่ะอีนี้
ชอบลำบาก <laughs>
ทำไมไม่ชอบผู้ชายรวย
คือ หนูชอบผู้ชายเซอร์เซอร์ทีเนี้ยผู้ชายที่มีตังค์หน่อยเขาจะค่อนข้างเนี้ยบคือเป็นคนที่ชอบคนที่มี
อืม เอ่ อ
character แล้วก็บุคลิกแบบเซอร์เซอร์ไว้หนวดหรือว่าแบบพวกเด็กศิลป์
อืม
art อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ชอบค่ะ
เออ
เขาเรียนช่างไง
อันนี้ก็ไม่ได้สเปคเลย
ไม่ไม่ผมไม่ใช่สเปค
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ครั้งแรกเอาละไปจีบเขาในไอจีได้เขาเมื่อกี้ที่พูดมาหนึ่งปี
เขา ครับ
คุณทักไปอยู่อย่างนั้นอะไปทักอยู่ทุกวันทุกวันอย่างนั้นอะ แม่นี่ไม่ตอบอะไรกลับมาเลย
ก็ในระหว่างที่เขาไม่ตอบกลับมาผมก็แบบไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่
คนอื่นด้วยอืมครับผม
<laughs> คือ
น่ารัก น่ารัก
ก็คือทักไปอย่างนั้นแหละไม่ได้สนใจอะไรหรอก
ใช่ คือเราคือเราไปสนใจอะไรไม่ได้เพราะเขาไม่ตอบเราเราเหมือนคุยอยู่กับคนเดียวว่าเออกวินคุยกับกวินเนี่ยแหละ แบบ ไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะตอบกลับมาจนกว่าเขาจะแบบ คือมันมีอยู่วันหนึ่งเหมือนแบบเธอเกิดอะไรขึ้นนะที่รถจะซื้อรถใหม่
อืม
เออ
จะซื้อรถใหม่แล้วเหมือนแบบไม่มีที่ปรึกษาแล้วก็มาปรึกษาผมแล้วผมก็เป็นคนที่แบบ
เธอทักมาก่อนแล้วเราอ่ะก็พิมพ์กลับไปว่า เหมือนเขาทักมาว่าบ้านอยู่ไหนหนูก็พิมพ์ไปรู้เรื่องรถปะ
แต่มันก็ต้องหาคนปรึกษาพอดี
ใช่คือเหมือนเขาใช่เขาทักมาตลอดอยู่แล้วบางทีก็ถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกไปเที่ยวอย่างเงี้ยพี่มดดำคือหนูไม่คุยกับเขาอยู่ดีๆพิมพ์มาเธออาทิตย์หน้าไปศรีพันวากัน
จังหวะดีมากเลยอืม เอาสถานที่เขาแรกเลย
อ่ะ คือง่ายๆคือคนไม่เคยคุยอะไรกันเลยแต่ชวนไปค้างคืนแล้วอะ
แล้วหล่อนไปไหม
ไม่ไปค่ะไม่ไป
โอ้
ไม่ไปค่ะ
คือแม่งกะฟันหล่อนอ่ะ
ผู้หญิงกันอย่างนี้เหรอวะ
ใช่คือกะค้างคืนอย่างเดียวเลย
มันคืออันแรกๆก็คือมันกะฟันแกแล้วทิ้งอ่ะ
ใช่
แล้วหล่อนก็ยังไงอ้าวคือ
แล้ว ก็ไม่ไป
คืออีบ้ามึงยังไม่เคยเจอเขาไม่เคยอะไรกับเขามึงส่งไปว่าไปภูเก็ตมันป่ะไปศรี
มันเหมาะสมกันแล้วเนี่ย มันสมกันแล้วคู่นี้
ไม่ไม่ไม่ได้ไปหลอกฟันเขาก็แบบเผื่อจะได้รู้จักกันมากขึ้นไม่ต้องนอน
พันวากันไปป่ะ
แล้วก็ชวนเขาไปต่างจังหวัดเลยเนี่ยนะ
ห้องเดียวกันก็ได้
เออเอา
ใช่
ใช่
กรุงเทพก่อน
ก็หา
มันไปเริ่มต้นจากการไปดูหนังกิน
ไหมไปกินข้าวก่อนไหม
เขายังไม่เจอผมในกรุงเทพเลยจะต่างจังหวัดได้ไงผมชวนไปต่างจังหวัดเขาก็ไม่ไปหรอก
ข้าวก่อน
ชวนเล่นๆแล้วนางก็หายไปอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์กลับมาอีกเออพัทยาปะ
ส่วนเล่นๆอืม เอาใกล้เข้ามาหน่อยใกล้เข้ามาหน่อยเออ
ใกล้ ใกล้เข้ามาหน่อยแต่คอนเซ็ปต์เดิมคือค้างคืน
ช่วยด้วย
เออ
ต้องค้างคืนต้องค้างคืน
คือแม่งกะฟันหล่อนน่ะ
เออ
จริงป่ะชีวิตหล่อนก็ต้องเจออะไรคนอยากฟันหล่อนมาเยอะแล้วเนาะ
แล้วก็แบบ หนูก็ อ่ะ มันมันก็วินวินอ่ะพี่
เออ
มันเหมาะกันเนาะ
มันเหมาะกันไง
บอกกันบอกกัน
ฉันว่าคู่อย่างเงี้ยมันจะอยู่กันได้
แล้วแล้วรู้ป่ะ
อืม
เออ
ครั้งแรกที่คือตอนแรกเราจะไม่รู้แบบนิสัยของเขาเราได้เห็นหน้าเขาในไอจีเราจะอุ้ยแบบน่ารักใสๆยังเรียนอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอพอได้เจอจริงก็ก็จะแบบรั่วๆอย่างเงี้ยนิดนึง
ใสๆ แบ๊วๆอืม อืม
และอะไรถึงครั้งแรกที่เอาละคุยกันมาหนึ่งปีคุณคิดดูว่าคุยเมื่อกี้ที่มันพูดคือกวินคุยกับกวินกันเองนั่นแหละ
อืม คุยคนเดียวหนึ่งปี
หนึ่งปีคือพิมพ์ไปแล้วก็ไม่มีการตอบกลับมาเลยยายนี่ก็หยิ่งเหลือเกินเพราะตอนนั้นผู้ชายก็บอกว่าสองอาทิตย์เปลี่ยนคน
เออ เออ
นะ อะไรคือยอมใจอ่อนมาเริ่มคุยกันเรื่องจากรถ รถก่อน
ใช่เราจะซื้อรถแล้วเขาอ่ะก็เหมือนแบบ มีข้อมูลเรื่องรถเขาก็ดูแบบเป็นวัยรุ่นที่มีตังค์ขึ้นมาแล้วก็เริ่มเล่นรถเราก็เลยคิดว่าเออปรึกษาเขาเนี่ยแหละเพราะว่ารุ่นเดียวๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จทีนี้
อืม อืม
พอคุยเรื่องรถกันเสร็จปุ๊บวันนั้นอ่ะหนูอาจจะเข้าไปเหมือนไปเที่ยวทองหล่อเอกมัยอะไรเงี้ยซึ่งปกติไม่ได้เข้าบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้ววันนั้นก็ไปกับคนที่มาจีบอะไรอย่างเงี้ย
น่ะ
ไม่ไม่เธอต้องเล่าที่ <laughs> ที่ตอนแรกเพราะผมพิมพ์ภาษาไทยไม่เป็นจำ
อ่า
เออ
จำว่าผมพิมพ์ภาษาไทยไม่เป็นตอนนี้มี Siri ก็ค่อยค่อยทำได้แต่ว่าตอนนั้นคือผมให้เพื่อนสนิทผมนั่งอยู่ข้างๆผม
เออ
แล้วพิมพ์ให้ผมแล้วผมก็จะพูดให้เพื่อนสนิทผมฟัง
อ๋อมันเขียนภาษา
เออ
เกี่ยว
ไทยไม่เป็น
ใช่
เกี่ยวกับเรื่องรถ
อ๋อ
อืม
อืม
ก็จะพูดพูดพูดแล้วแล้วแบบยิ้มแย้มไปแต่ว่าไม่ได้พิมพ์อะไรเลยนะยิ้มแย้มอยู่อย่างเงี้ยก็ให้เพื่อนพิมพ์ไป
เพอเจ้อยู่คนเดียวเออ
<laughs> ใช่เพอเจออยู่คนเดียว
แต่เราอ่ะไม่รู้นะว่าเขา
เออ
ไม่รู้ไม่รู้
อ่ะแบบมีระบบปฏิบัติการมีเพื่อนมีทีมงานมาช่วยแปลให้เขาอะไรเงี้ย
หนึ่งปีหล่อนก็ไม่คุยกับเขาแล้ววันที่มาคุยแล้วยอมมาเจอเขาครั้งแรกล่ะ
เราไปเที่ยวกับผู้ชายแล้วทีนี้
ผู้ชายที่มาจีบนะ
อะไรที่มา
ใช่
ใช
เออ
ใช่
จีบ
นางไปเที่ยวกับ่ผู้ชายมาจีบด้วยนะ
ไปเที่ยวกับผู้ชายแล้วไหนๆก็เข้าเมืองแล้วอ่ะเราก็นัดได้หลายคนไงเพราะผู้ชายที่คุยอยู่ในเมือง
นี่หลัง
เราก็เออมารวมตัวกันหลายๆคนเลยทีเดียวเจอที
หลังจากที่ปรึกษา
เดี๋ยวก่อนกูจะฟังมันตอบ
เดียว
อ่า
หล่อนบอกว่าไหนๆกูจะเข้าเมืองแล้ว
อะไรไง อารมณ์กลุ่มรวมกลุ่มหน่อย
เออก็รวมกลุ่ม
งานบุฟเฟ่กูต้องมา
อา
นัดแม่งให้หมดเลยผู้ชาย
ก็นัดมาเหมือนหมูกระทะอย่างนี้เลย
กี่คน
มาหมูกระทะเลยว่ะ
กี่คน
กี่คนนะวันนั้นนะเธอทุกโต๊ะเลยปะ
ประมาณ ไม่ไม่ไม่มันมีประมาณสองคนที่จีบเธออยู่แล้วแล้วกวินก็พอเดินเข้าไปที่ที่เดโมใช่ไหม
สองสามคนอะ
อืม
ก็ไปเจอนางแล้วผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงโต๊ะเนี่ย ไปหมดเลยหายไปหมดเลย
ก็คนที่จีบเขาเอาไปหมดเลยเหรอ
ไปหมดเลยแล้วโกรธเหมือน
โกรธ
อ๋อ
โกรธที่แบบผมมายืนนั่งยืนอยู่บนโต๊ะใครวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ
แล้วคือกวินกินเรียบทุกโต๊ะไงคือหล่อสุด
อ๋อ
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 เขาก็เลยเขาก็เลย
ก็เลยได้ยืนหนึ่ง
เขาก็เลยหนีแล้วพอเรากลับไปวันนั้นปุ้ยก็ค่อยมาบอกทีหลังหลังจากที่แบบคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วบอกว่า
ว่า
ว่าเขาก็แบบโกรธโกรธที่ผมมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อ
ผู้ชายหายหมดเลย
ไม่หมดค่ะพอเขากลับไปหนูก็กลับกับอีกคน
หายหมด
ไอ้คนหนึ่งโอ้หล่อนแรดชิบหายเลยเว้ย พอกลับอีกวินกลับไปหล่อนก็บอกว่านางนางก็บอกว่านางก็กลับกับอีผู้ชายอีกคนหนึ่ง
สุดยอด
ใช่ก็ให้ไปส่งอะไรอย่างเงี้ย
เออโอ้โห
คนสวยมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
คุยคุยคุยนะไม่ได้แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยคุยแล้ว
โอ้
คนสวยมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
แล้ววันที่ยอมมาเป็นแฟนฉันคิดไม่ออกว่าแม่งต่างคนต่างอีนี่มันก็แรดตอนนั้นกูรู้ยังกับมันมันแรด
ต่างคนต่างไม่แคร์เนอะ
ผู้หญิงก็ติดมันเยอะ อ่ะพูดเลยผู้หญิงก็ติดมันเยอะทั้งในวงการและนอกวงการอีนี่ก็ฟาดหมดอยู่กัน
เหรอมึงเพิ่งรู้
ผมไม่เคยเล่า ผมไม่เคยเล่าให้ปุ้ยฟังอ่ะวันนี้แหละ
เออกูจะเล่าให้มันฟังเอง
ผมกับ
ไหนบอกบริสุทธิ์ไง
มันก็เคยทีละสามสี่คนผู้หญิงตีกันเหมือนกัน
เอาแล้วยังไงสุดท้ายมารักกันได้ยังไง
แต่วันเนี้ยนอน
ดูดูแล้วก็ไม่น่าจะแบบว่าโคจรมาเจอแล้วมารักกัน
มาละกูมาเจอ
เออ
ได้อะดูทุกคนก็รักสนุกทั้งคู่อะไรเงี้ย
แบบมารักแบบ ถึงขั้นแบบจะแต่งงานกันอ่ะ
มันมารักจริงจังกันได้ยังไงนะ
หนูก็หนูก็ไม่ได้คิดตอนแรกอ่ะหนูก็ไลน์คุยกับเพื่อนเลยคือพอเริ่มรู้จักกันคุยกันได้ประมาณสองสามอาทิตย์อะไรเงี้ยก็เริ่มคุยกับเพื่อนบอกว่ากูให้สามเดือนคนเนี้ย
เกิดจากอะไร อืม
ช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อว่าจากที่คิดว่ารักเล่นๆแต่สุดท้ายดำเนินมาถึงการแต่งงานของกวินปุ้มปุ้ยห้ามพลาดครับ สนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งอยู่คู่ครัวไทยมากกว่า หกสิบ ปี เบลลักซ์ปารีสคาเวียฟินครีม